สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องน้องโพเงินนะครับผม วันนี้นะครับผมทีมงานของเราก็กำลังออกมาได้พักนะครับแม่ๆเพราะว่าที่พักหาง่ายนะครับผมแต่ว่าหญ้านี่โอ้โห ไม่มีนะครับหายากมากนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะหาต้นกล้วยให้น้องด้วยนะครับแม่ๆแต่ว่าวันนี้หญ้ามันหายากก็เลยได้อ้อยอย่างเดียวนะครับแม่ๆดูครับ ว่าคะแนนหายากแล้วก็มาเจออ้อยนะครับแม่ๆอ้อยนี่หายากกว่ากว่าคะแนนอีกนะครับแม่ๆแต่ว่าทีมงานของเราก็ไม่ย่อท้อนะครับแม่ๆได้อ้อยมาประมาณสามสิบกว่าลำนะครับแม่ๆรู้ดูน้องโพอิ่มแน่ๆนะครับผม ดูความบ้วนของน้องโพนะครับแม่ๆวันนี้เราก็ พักอยู่ที่บ้านทรายมูลนะครับแม่แม่บ้านทรายมูลนะครับผมดูน้องโพไม่สนใจเลย วีหูวีหางอารมณ์ดีอย่างเดียวเลยนะครับแม่แม่เพราะว่ากองอ้อยอยู่ต่อหน้านี่ใหญ่มากนะครับผม วันนี้ก็มาพาแม่แม่มาดูน้องโพตอนกลางคืนนะครับแม่แม่ตอนนี้เวลาก็ประมาณทุ่มกว่าๆแล้วนะครับแม่แม่พาแม่แม่มาดูนะครับผมตอนนี้เริ่มกินใบแล้วนะครับ เพราะว่าลำนี่กินเยอะแล้วนะครับผม เริ่มกินใบแล้วนะครับผม ตอนนี้วันวันนี้เราทีมงานของเราก็ไม่ได้ทำกับข้าวนะครับผม เพราะว่าคนอีกกลับมาพักมืดนะครับ ก็เลยซื้อกับข้าวนะครับผมอาหารที่เขาทำสำเร็จแล้วนะครับ เป็นปิ้งไก่มา มาตำสมนะครับตำสมเผ็ดๆคือสิแซ่บครับผมก็ไม่สนใจใครเลยนะครับผมแม่แม่กินอย่างเดียวเลยอืมครับก็ฝากแม่ๆนะครับ เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมฝากกดติดตามทางช่องน้องโพเงินช้างแสนซนไว้ด้วยนะครับผม จะใกล้เข้าสิบปีแล้วนะครับ เดือนพฤษภานี้ก็เข้าสิบปีเต็มเลยนะครับแม่ๆครับผมโอ้เป็นหนุ่มขึ้น แบบปีนี้เป็นหนุ่มขึ้นมากเลยนะครับผมดูมึงฟะโชว์ฟันนะครับผมดู อ้อยลำแข็งนี่โอ้โหกัดครั้งเดียวขาดเลยนะครับ เอากัดให้แม่แม่มึงอีกมั้งหนึ่งสอง อือ แขวไหมครับผมโชว์ฟันนะครับผม แขวผมดีบ่ครับแม่แม่ครับแขวผมดีบ่ โอ้น้ำลายแตกแน่นอนโพ่เลยครับผมกินหน่อยไหม โอ้มึงเสียงหย่ำเพิ่นเนี่ยครับผม เป็นช้างการ์ตูนแล้วนะครับผม ไอ้หน้าด่างนะครับน้องโพไอ้หน้าด่างแล้วนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าแดดไม่ร้อนนะครับผม แต่ผู้คนก็ถือว่าไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับ อือ กินหน่อยโชว์แม่แม่ไหมครับฟันผมดีไหมครับ กัดอ้อยขาดครึ่งขาดครึ่งเลยนะครับผมมึง สุดยอดนะครับผม คือ หญ้าตามธรรมชาติก็มีนะครับผม อ้อยก็ลำ กำลังงามๆเลยเอากัดให้แม่ๆมึงอีก อือ มึงครับ โชว์โชว์ โชว์ฟันโชว์แขว เดี๋ยวไปถ่ายแม่ๆมึงใกล้ๆครับผม หนึ่งสอง เออ เดี๋ยววันนี้จะมานอนอยู่นอนเป็นเพื่อนน้องภูนะครับแม่ๆดูครับตาใสแจ๋วเลย <laughs> ตาถูกไฟนะครับผมมิบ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 อยู่นะครับผม วันนี้ทีมงานก็ไม่ยอท้อนะครับผมอ้อยหายากแต่ก็ให้น้องโพได้อิ่มท้องนะครับผม ได้อิ่มท้อง เอาโชว์โชว์อีก เออ <laughs> เสียงไหมครับผม มื้อนี้มาโชว์ฟันครับผมฟันผมดียังครับผมแต่ ฟันหลุดนะครับทั้งล่างทั้งบนตอนนี้ฟันนี่ แขวนี่กินอาหารได้ดีแล้วครับผม วันนี้หญ้าหายากที่สุดเลยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้คนเอกก็จะลาแม่ๆไปก่อนนะครับผม ดูครับ ส่งเสียงไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวกลัวเขาตื่นนะครับผม คำนี้ก็พาแม่ๆมาดูบรรยากาศ ผมพักอยู่ที่นี่นะครับผมพักอยู่ในทุ่งนานะครับผมมีร่มไม้ นอนอย่างดีเลยครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณแม่ๆที่เข้ามาชมคลิปย้อนหลังนะครับผม มาชมคลิปน้องโพนะครับผม ก็กราบขอบคุณอย่างมากเลยนะครับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับผม อยู่ดีมีแรงนะครับผมเดินทางไปไหนก็ มาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ